ครูมีวิธีที่ดีกว่ามาฝากว่าคนที่เขาสอบติดเขาทำกันเยี่ยงไร เอาละครับเด็กๆครับจากที่หนูได้ลองทำกันไปแล้วเห็นไหมครับอ่าบางคนอาจจะทำได้บางคนอาจจะยังงงอยู่เดี๋ยวครูเจตมีเฉลยเต็มๆให้ดูครับเป็นวิธีเต็มเวอร์ชั่นเต็มกันเลยทีเดียวว่าเขาทำเต็มๆกันเยี่ยงไร จะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวิธีทำมันค่อนข้างยาวและยากมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวครูมีวิธีที่ดีกว่ามาฝากว่าคนที่เขาสอบติดเขาทำกันเยี่ยงไร อย่าลืมนะครับเรื่อง Expo Log เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบทุกปีนะครับจะมีโจทย์แบบนี้ให้หนูเจอทุกปีแน่ๆหนึ่งข้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหนูทำได้สำหรับหัวข้อนี้หนูได้คะแนนฟรีๆไปหนึ่งข้อแน่นอนมาดูกันดีกว่าว่าเขาทำกันเยี่ยงไรครับ อ่ะอันดับแรกครับคณิตศาสตร์ก็ต้องมีการจำอะไรครับเด็กๆครับจำสูตรค่ะลูกนะคะจำสูตรสูตรที่จำเป็นที่ต้องใช้สำหรับข้อนี้มีสามสูตรหลักครับสูตรแรกครับ log a กำลัง n ฐาน b อ่าสูตรนี้หนูจำได้อยู่แล้วครับ n ตบมาด้านหน้าครับกลายเป็น n log a ฐาน b เลขชี้กำลังของเลขหลัง log ตบมาด้านหน้าได้โอเคปะจำได้เนาะนี่สูตรพื้นฐานมากๆเนาะนะคะสูตรแรกนะครับสูตรที่สองครับที่จำเป็นต้องใช้สำหรับข้อนี้คืออะไรเอ่ยทุกคนคะปึ๊บนี่เลยค่ะ log ผลลบ log x ฐาน a อ่าลบ log y ฐาน a log ลบกันเท่ากับ log อะไรครับเด็กๆครับ log ผลหารถูกต้อง log ลบกันก็ยุบรวมได้เป็น log ผลหารบางคนเขาท่องว่า log ผลลบเท่ากับผลหารแต่จะใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อฐาน A ต้องเป็นฐานเดียวกันเท่านั้นถ้ามันเป็นคนละฐานก็ทำไม่ได้โอเคไหมเอาล่ะต่อไปครับสูตรที่สามค่ะลูกถามว่าต้องรู้อะไรบ้างถึงจะสามารถทำข้อนี้ได้นะคะนี่เลยค่ะมีล็อกผลลบก็ต้องมีล็อกผลอะไรลูก ผลบวกถูกต้องล็อกผลบวกยุบเป็นผลอะไรครับผลคูณค่ะลูก เห็นไหม ล็อกบวกกันยุบเป็นผลคูณได้นะคะนี่คือสามสูตรเบสิกพื้นฐานที่จำเป็นต้องใช้งานสำหรับข้อนี้โอเคไหมนี่เลยครับเห็นไหมเขาบอกว่าเซต A คือเซตคำตอบของสมการล็อกอันนี้ เซต B คือเซตคำตอบของสมการ expo ตัวนี้ แล้วเขาถามผลบวกของสมาชิกของ A union B เห็นไหมลูกผลบวกสมาชิก A union B ก็แสดงว่าหนูต้องหาเซต A กับเซต B มาก่อนเริ่มที่การหาเซต A ครับจึ๊บ มาค่ะ ดูโจทย์เลยนะ ล็อกผลลบเห็นไหมครับ ล็อกลบกันล็อกตัวนี้ลบล็อกตัวนี้เห็นแบบนี้ปั๊บยุบเลยค่ะ ล็อกผลลบเท่ากับ อ่าผลหารถูกต้อง เอาสองตัวมาหารกันเลย ชึบแบบนี้ เห็นไหมง่ายๆทันไหมครับ อย่าลืมนะครับสังเกตครับ มันจะทำแบบนี้ได้ฐานต้องเป็นฐานเดียวกันครับ ฐานสิบทั้งคู่เห็นไหมครับจึ๊บ เสร็จปั๊บสำคัญมากๆ เปลี่ยน ตัวเลขเป็นเลขยกกำลังซับเพราะว่าเรื่องล็อกเนี่ยเรื่อง expo log เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้พื้นฐานเรื่องเลขยกกำลัง เพราะฉะนั้นเด็กๆขาครูเจอเลขหกสิบสี่ครูเปลี่ยนก่อนเลยลูกหกสิบสี่คืออะไรเอ่ยทุกคนคะสี่กำลังอะไรครับสี่กำลังสามถูกต้องอ่าหกสิบสี่คือสี่กำลังสามชึบข้างล่างเขียนเหมือนเดิมเลยแล้วใช้สูตรแรกที่เราเรียนไปครับเด็กๆคะเลขชี้กำลังหนูตบไปด้านหน้าได้ครับเพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังสามตบไปด้านหน้าได้ชึบตบสามไปด้านหน้าอ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนบรรทัดต่อไปชึบตบสามมาด้านหน้าจะได้อะไรเกิดขึ้นทุกคนคะคิดตามค่ะลูกสามนะคะสามล็อกสี่ใช่ไหมหารด้วยล็อกสี่ชึบอ่าเท่ากับล็อก x เห็นไหมครับเลขชี้กำลังตบไปด้านหน้าปั๊บตบปั๊บทำไงครับตัดกันได้ชึบ ง่ายแล้วเสร็จแล้วพอตัดได้ด้านซ้ายเหลือแค่ล็อกสามด้านขวาเหลือแค่ล็อก x ง่ายๆแล้วครับ x ตอบอะไรครับลูก x ตอบสามชึบได้เรียบร้อยครับนี่คือคำตอบของเซต เซต A ครับ A คือเซตของเลขสามนั่นเองเราเสร็จมาครึ่งโจทย์แล้ว พอดีไหม อีกครึ่งไม่ทำได้ไหมลูกได้คะแนนครึ่งหนึ่งพอใจไหมลูก อ่าไม่ได้แล้วนะคะต้องทำเต็มข้อนะคะได้มาครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนค่ะลุยต่อค่ะลูกพอได้เซต A ปั๊บเดี๋ยวเราไปหาคำตอบเซต B กันค่ะมาค่ะชึบ อ่าเดี๋ยวย่อแป๊บหนึ่งนะครับไปดูเซต B กันดีกว่าเซต A ง่ายๆเบาๆนะคะ เซต B ก็ไม่ยากเหมือนกันเรามาดูเซต B กันดีกว่าครับว่าคืออะไรคะลูกอ่ะ B คือการหาคำตอบของส่วนที่เป็นสมการ expo โอเคปะ ตัวเลขยกกำลังตัวแปรแบบนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชัน expo โอเคนะลูกมาหาเซต B กันชื่อ เซต B ครับอันดับแรกเปลี่ยนก่อนเลยลูกหนูเห็นตัวนี้ค่ะลูกหนูเห็นเก้ากำลัง x ถูกเปลี่ยนเป็นสามกำลัง สอง เอ็กซ์ เจอเลขเก้าเปลี่ยนเป็นสามกำลังสอง คิดตามนะครับต่อไปครับสามกำลัง x บวกหนึ่งครูแยกเป็นสามกำลัง x คูณสามกำลังหนึ่ง แยกได้ มันเป็นกฎพื้นฐานของเรื่องเลขยกกำลังก็คือถ้าฐานสามเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังรวมกันนะครับทำแบบนี้กับทุกตัวเลยครับลูกชืบนี่ค่ะสามกำลัง x บวกสองถูกแยกเป็นสามกำลัง x คูณสามกำลังสองและบวกด้วยยี่สิบเจ็ เจ็ด ใช่ไหม นี่คือรูปแบบพื้นฐานที่ออกข้อสอบทุกปีค่ะลูกนะคะเขาเรียกโจทย์สมการ expo ที่ต้องทำด้วยการสมมุติตัวแปรเพื่อแยก factor โอเคปะเจอรูปแบบนี้เขาจะนึกถึงการสมมุติตัวแปรเพื่อแยก factor นี่เลยครับเด็กๆคะตัวแปรนี้ที่ครูไฮไลท์ให้สมมุติเป็นตัวแปรสักตัวแปรหนึ่งเขาจะนิยมเป็นตัวแปรอะไรก็ได้เป็นแบบ A B C อะไรก็ได้แต่ครูขออนุญาตให้มันเป็น m แล้วกันเนาะ m แทนสามกำลัง x ตัวแปรอะไรก็ได้โอเคปะสามกำลัง x แทนด้วย m หนูดูนะตัวนี้ครูแทนด้วย m ตัวนี้ครูแทนด้วย m เพราะฉะนั้นตัวนี้มันคือ m กำลังสองครับลูกเพราะว่าเลขชี้กำลังมันเป็นสองเท่ากันเห็นไหมครับสามกำลัง x กับสามกำลัง สอง x ถ้าตัวนี้แทนด้วย m ตัวนี้ต้องเป็น m กำลังสองแน่นอนถามว่าสมมุติตัวแปรอย่างนี้เพื่ออะไรครับเดี๋ยวเราจะนำไปแยกตัวประกอบค่ะลูกชื่ออ่าเขียนเลยค่ะลูกคูณสาม อันนี้คูณเก้าใช่ไหมครับสามกำลังสองได้เก้าใครได้หกครูคริสใส่นะคะแล้วบวกยี่สิบเจ็ดชึบ ใช่ไหมนะคะเสร็จปั๊บย้ายข้างสมการครับ m กำลังสอง อันนี้ สาม เอ็ม อันนี้ เก้า เอ็ม ย้ายเก้าไปลบสามกลายเป็นอะไรครับลูกอ่าสามลบเก้าแน่นอนครับได้ลบหกครับลูกลบ หก เอ็ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บย้ายยี่สิบเจ็ดมาลบ เสร็จปั๊บเดี๋ยวเรามาแยกตัวอะไรลูกอ่าแยกตัวประกอบใช่ไหมครับเด็กๆขาพื้นฐานสองข้อที่ครูขอให้หนูมีหนูจะเรียนเลขได้หนูจะเรียนเลขยากได้หนูจะสอบ A level คณิตยากได้พื้นฐานสองข้อนี้ต้องมีคือหนึ่งหนูต้องแยกตัวประกอบเป็น สองหนูต้องแก้สมการสองตัวแปรให้เป็นถ้ามีพื้นฐานสองข้อนี้ครูว่าหนูพร้อมลุยกับคอร์สเลขยากๆแล้วนะคะเด็กๆลูกตัวนี้มันแยกตัวประกอบได้ค่ะ m นะคะ m คูณกันได้ยี่สิบเจ็ดก็ต้องเก้ากับสามอยู่แล้วเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดก็เป็นลบเก้าบวกสามใช่ปะ ใช่ไหมปรากฏว่าได้ m เป็นเก้ากับ m เป็นลบสามนี่ครับจับวงเล็บแรกเท่ากับศูนย์ย้ายลบเก้าไปได้ m เป็นเก้าจับอีกวงเล็บหนึ่งเท่ากับศูนย์ย้ายสามไปกลายเป็น m เป็นลบสามนะคะแต่อย่าลืมครับนี่อ่าลิ้นพันกันเชียวครูนะคะแต่อย่าลืมครับเด็กๆครับยังไม่ตอบนะคะเด็กๆคะเราให้ m แทนด้วยสามกำลัง x สามกำลัง x หนูเอามาเท่ากับเก้าเท่านั้น ลบสามหนูไม่ใช้ เพราะอะไร จำไว้เลยลูกฟังก์ชัน expo มากกว่าศูนย์เสมอ ฟังก์ชัน expo มากกว่าศูนย์เสมออันนี้เป็นเหตุผลจากการถ้าเราเรียนตั้งแต่พื้นฐานเราจะรู้เรื่องกราฟโอเคปะแต่ถ้าในเวลากระชั้นสำหรับการสอบเนี่ยใช้งานไปเลยครับฟังก์ชัน expo ต้องมากกว่าศูนย์เสมอหมายความว่าเวลาเราสมมุติตัวแปร m เป็นฟังก์ชัน expo แบบนี้ฟังก์ชัน expo คือตัวเลขกำลังตัวแปร ติดลบแบบนี้ใช้ไม่ได้เพราะต้องมากกว่าศูนย์เสมอเพราะฉะนั้นใช้ได้แค่เลขเก้าครับสามกำลัง x เท่ากับเก้า เก้าเปลี่ยนเป็นสามกำลังสองเท่ากับสามกำลัง x แน่นอน x ตอบสองครับเรียบร้อยครับได้คำตอบของเซตอะไรแล้วครับเซต B ค่ะลูกเลขสอง เห็นไหม ได้เรียบร้อยเซต A เซต B เลยจุดที่ยากไปแล้วสิ่งที่เป็นคำถามหนูน่าจะตอบครูได้แล้วครับเขาถามผลบวกสมาชิกของ A union B อ่ามีใช้ความรู้เซตด้วยเล็กน้อยแบบนี้ครับข้อสอบปีล่าสุดอันนี้เขาเรียกว่าแนวโจทย์ประยุกต์แนวโจทย์ประยุกต์คือแนวโจทย์บูรณาการคือโจทย์ผสมผสานกันระหว่างบทก็มีการเอาความรู้เรื่องเซตมายุ่งด้วยเด็กๆครับซึ่งไม่ยากแล้วครับเด็กๆครับลูก A union B คือเอาสมาชิก A กับ B มารวมเป็นเซตเดียวกันครับนะคะอ่าเซต A มีเลขสามเซต B มีเลขสองเห็นไหมครับชึบกับชึบและโจทย์ถามผล อ่าถูกต้องผลบวก ตอบเรียบร้อยได้คะแนนเรียบร้อยลูกสองบวกสามคำตอบข้อนี้ตอบห้าครับ เสร็จครับได้คะแนนสำหรับโจทย์ข้อนี้เรียบร้อยครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ครับนี่คือหนึ่งในหัวข้อสำคัญที่ออกข้อสอบประจำทุกปีการจะเก็บคะแนนเรื่อง Expo Log ได้พื้นฐานเหล่านี้ต้องทำได้โจทย์แบบนี้ต้องทำได้แล้วหนึ่งข้อจากสามสิบข้อจะเป็นของหนูแน่นอนโอเคปะเดี๋ยวติดตามชมกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้หนูได้เรียนรู้กันต่อไปนะครับบ๊ายบายทุกคน
Megastudy.